สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแต้วมิตซู TJ นะคะ วันนี้ค่ะแต้วจะพาทุกท่านค่ะมาชมรีวิว Xpander GT ค่ะสีขาวนะคะ Xpander GT สีขาวของพี่ออมสินค่ะ แล้วก็น้องแอมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แต้วจะไปส่งนะคะขับไปส่งที่พระราม2นะคะ วันนี้เรามาดูกันก่อนค่ะว่า Xpander GT สีขาวสวยยังไงนะคะเฟรงชเวบชเวบชเวบแบบนี้เลยจ้า Xpander GT สีขาวคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันค่ะ ที่นะคะเห็นในคลิปที่แต้วลงรีวิวไปนี่แหละค่ะ แล้วก็ชอบนะคะ แบบนี้สไตล์นี้เลยจ้าพี่แต้วจัดมาจ้า Xpander GT สีขาวราคารถอยู่ที่ 873,000 บาทนะคะ เป็นราคาของตัวขาวมุกนะคะ ขาวมุกเงาวิ้งแบบนี้นะคะ เนื่องจากได้รับการเคลือบแก้วมาแล้วนะคะ เคลือบแก้วอันนี้ลูกค้าซื้อแพ็กเกจเพิ่มนะคะ แบบนี้เลยจ้า เคลือบแก้วแล้วเงานะคะ รถเราเวลาขับกลางถนนนะ จะมีความรู้สึกว่าเงามากเป็นพิเศษนะจ๊ะ แล้วก็ดูแลทำความสะอาดได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ และตัวหนังสือนะคะ Xpander แบบนี้นะคะ จะเป็นตัวสีดำค่ะ นูนขึ้นมาค่ะ ตัดกับตัวรถสีขาวอย่างเห็นได้ชัดนะคะ และที่สำคัญรับกันกับตัวกระจังหน้าอพอลโลค่ะ แบบนี้เลย กระจังหน้าอพอลโลนะคะ ได้รับการเปลี่ยนมาแล้วค่ะ ให้สวยงามแบบนี้ให้ดุดันแบบนี้และเสริมความดุยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ กับตัวชุดสปอร์ต VIP แบบ Black White Style ของเรานะคะ แบบนี้เลยเห็นไหมคะ งามมากเลยนะคะ แบบไม่มีครีบแดงเนาะว่าของเราเป็น Black White Style และยังคงมีไฟนะคะ Daylight อยู่ด้านล่างนะคะ แบบนี้จ้า เป็นแบบ signature นะคะของเพจเน่านะคะว่าไฟนะคะจะต้องมีแบบนี้เลยนะจ๊ะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถค่ะ และนะคะยังเพิ่มความสว่างให้กับถนนอีกด้วยค่ะ และไฟด้านหน้าของตัว GT คันนี้ก็ได้รับการเปลี่ยนนะคะ น้องแอมกับพี่ออมสินนะคะ เปลี่ยนเป็นไฟแบบ mini lens นะคะ แบบ LED สีขาวค่ะ ซึ่งมีตัวครอบนะคะอยู่ตรงบริเวณหลอดไฟค่ะทำให้แสงไม่ฟุ้งกระจาย แล้วก็มองเห็นถนนได้ชัดมากยิ่งขึ้น เป็นยังไงคะ นี่แค่ข้างหน้านะ ยังสวยขนาดนี้ยังดุขนาดนี้เลยแจ่มว้าวไหมคะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างและด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเช่ง ด้านข้างของตัวรถนะคะ ถ้ามองแบบนี้จะเห็นได้เลยนะคะ เอ๊ะ น้องแต้วทำไมเป็นหูดำไม่ใช่แต้วหูดำนะ รถค่ะหูดำแต้วหูไม่ดำนะ <laughs> รถนะคะหูดำค่ะ อันนี้นะคะทำการ wrap สติกเกอร์นะคะ เป็นแบบหูดำแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านค่ะ ซ้ายและขวาค่ะ แค่การ wrap สติกเกอร์ที่หูดำยังไม่พอนะคะ เรายังทำการ wrap สติกเกอร์ค่ะ ให้ครึ่งคันไปเลย ตั้งแต่เสา A เสา B นะคะ แล้วก็ตรงบริเวณหลังคานะคะ ให้เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ เกรดสติกเกอร์ของแต้วนะคะ เป็นเกรดพรีเมียมนะคะ ได้รับการการันตีมาจากร้านนะคะว่าเกรดนี้เป็นเกรดที่ดีที่สุดของทางร้านนะคะ ได้รับทำการเคลือบแก้ทำการเคลือบสติกเกอร์ให้แบบนี้สร้างความดุและความเด่นให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูกันที่สเกิร์ตด้านข้างของตัวรถนะคะ สเกิร์ตด้านข้างของตัวรถจะเป็นแบบสปอร์ต VIP Black White นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีแถบสีแดงเนาะมีเฉพาะสีขาวกับสีดำนะคะ สเกิร์ตจะหนักไปที่สีขาวแล้วก็มีแถบสีดำนะคะ เลื่อนผ่านตัวรถจากข้างหน้าไปถึงด้านหลังแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ เข้ากันกับชุดสเกิร์ตด้านหน้านะคะ เรา black white กันมาแล้วเราก็ต้องไปให้สุดทางนะคะ ส่วนในเรื่องของตัวนี้ค่ะเบ้ามือจับกันรอยนะคะ ก็เลือกให้เป็นสีดำด้านอีกเหมือนกันค่ะ และใส่ที่ครอบมือจับเข้าไปด้วยนะคะ ส่งให้รถดูแบบ ฉันหล่อนะจ๊ะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็น สาวหล่อ เดี๋ยวเรามาดูตรงบริเวณนี้นะคะ คิ้วกันศาสตร์นะคะ คิ้วกันศาสตร์ก็จะเป็น use for Xpander นะคะ ไซส์ 3 นิ้วค่ะแต้วติดให้ตั้งแต่ด้านหน้านะคะไปจนถึงด้านหลังค่ะ ซ้ายและขวานะคะ ในสัดส่วนที่เท่ากันค่ะ ตัวนะคะ ไม่เล็กจนเกินไปและไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ส่งให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนด้านหลังของตัวรถนะคะ ตัว Sport VIP ด้านหลังของตัวรถจะเป็นสไตล์นี้ค่ะ Black White นะคะ ตัว แบบนี้เลยค่ะ ตรงบริเวณ ตรงนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของตัวต้องเรียกมันว่าใบไม้นะคะ รูปใบไม้เนาะจะเป็นสีเทานะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีสีดำนะคะคาดผ่านแบบนี้ค่ะ ตั้งแต่ด้านซ้ายไปจนถึงด้านขวานะคะ และที่สำคัญค่ะในเรื่องของความปลอดภัยของคุณลูกค้านะคะแต้วติดเซ็นเซอร์ให้ถึง 4 จุดนะคะ ในบริเวณด้านข้างแล้วก็บริเวณตรงกลางของตัวรถนะคะ ซึ่งตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้จะทำงานสัมพันธ์กันกับกล้องถอยหลังของตัวรถ ซึ่งติดมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ อันนี้ค่ะมันจะช่วยส่งในเรื่องของสัญญาณกรณีที่เราถอยเข้าใกล้วัตถุมากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เราได้ยินนะคะว่าเสียงสัญญาณมันดังขึ้นมาเนาะส่วนนะคะตัวด้านหลังของตัวรถนะคะ ตรงบริเวณสปอยเลอร์ตรงนี้นะคะ เราก็จะทำการ wrap สติกเกอร์นะคะ ในเมื่อเรา wrap มาจากข้างหน้าแล้วเนาะก็จะ wrap มายาวมาจนถึงด้านหลังสปอยเลอร์เลยนะคะ แบบนี้รวมถึงครีบฉลามด้วยนะคะ wrap เป็นสีดำแบบนี้ แบบนี้เลยสวยงามนะคะ เกือบจะครึ่งคันกันเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวเรามาดูตรงด้านในของตัวรถเนาะว่ารถของน้องแอมเป็นยังไงกันบ้าง ด้านในของตัวรถนะคะ รถคันนี้ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ตัว กล้องบันทึกหน้ารถนะคะ กล้องบันทึกหน้ารถของคันนี้นะคะเต้าได้เพิ่มทำการเพิ่มให้นะคะ เป็นไซส์ขนาดเล็กๆนะคะ ขนาดมินิค่ะกระทัดรัดแต่ให้ภาพคมแบบ Full HD นะคะ แล้วก็ทำงานสัมพันธ์กันกับตัว จอนะคะจอซึ่งเป็นจอ Android นะคะไซส์ 9 นิ้วค่ะแรม 2 ROM 32แบบนี้เลยนะคะแบบนี้แรม 2 ROM 32 สามารถที่จะทำงานสัมพันธ์กันนะคะกดจากหน้าจอได้เลยนะคะและค่ะยังคงมีในเรื่องของตัว Quick Charge นะคะอยู่ด้านล่างด้วยนะคะตัว Quick Charge ก็จะช่วยทำให้เราสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เต็มเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แบบนี้เลยส่วนนะคะในเรื่องของกล่องพักแขนค่ะกลางรถค่ะน้องแอมนะคะกับพี่ออมสินก็ได้ทำการเพิ่มกล่องพักแขนเป็นวัสดุหุ้มด้วยหนังนะคะแบบนี้นะคะทำให้นะคะให้ผิวสัมผัสที่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะและที่สำคัญนะคะกล่องพักแขนอันนี้นะคะก็ยังคงมีตัว พอร์ต USB อยู่ตรงบริเวณนี้ด้วยนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของจอนะคะจอเพดานค่ะตัวจอเพดานเราก็ทำการเพิ่มให้นะคะซึ่งปกติแล้วนะคะจอเพดานของตัวรถไม่มีนะคะซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่า จอเพดานนะปกติ เราก็จะแถมกันอยู่ที่ไซส์ 14 นิ้วนะคะแต่เนื่องจากว่าณตอนนี้ค่ะของ 14 นิ้วของเต้าก็จะมีของขาดเนาะฉะนั้นเราก็เลยทำการเปลี่ยนนะคะจากจอ 14 นิ้วให้เป็นจอตัวนี้นะคะซึ่งนะคะเป็นจอของยี่ห้ออัลฟาเนาะทางร้านเขาเคลมมาว่าจออันเนี้ยอันที่จริงราคามันสูงกว่าเนาะราคามันแพงกว่ามันให้ภาพคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ไซส์ของมันอยู่ที่ 13.3 นิ้วนะคะและค่ะเวลาเราเปิดมันก็จะมาแบบนี้เลยแงะออกมา เปิดแบบนี้นะคะและเวลาทำการปิดค่ะมันก็จะมีในเรื่องของตัว ตรงนี้นะคะตรงบริเวณนี้สองด้านเนี่ยค่ะจะเป็นแบบแม่เหล็กนะคะแล้วก็สามารถที่จะปิดค่ะแล้วก็แงบแบบนี้ได้เลยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งนะคะฟังก์ชันหนึ่งนะคะที่เราเพิ่มให้ลูกค้านะคะเวลาที่นะคะคุณลูกค้าดูค่ะก็จะสร้างความ entertain มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะและนะคะ เวลา เราทำการล็อกรถนะคะความปลอดภัยอย่างอื่นนะคะก็ทำการแถมให้อยู่เหมือนเดิมนะคะแบบนี้ค่ะระบบการล็อกรถอัตโนมัตินะคะปลดล็อกอัตโนมัตินะคะหูกระจกพับค่ะระบบในเรื่องของการค้นหาตัวรถ กด double click นะคะที่ปุ่มล็อก2ครั้งนะคะแบบนี้ก็จะเป็นการค้นหาตัวรถส่วนในเรื่องของระบบของไฟ Welcome Light นะคะอันนี้เราก็เพิ่มให้อีกเหมือนกันนะคะทุกครั้งที่มีการปลดล็อกรถไฟ Welcome Light ก็จะทำงานสวยงามแบบนี้นะคะก็จะรวมอยู่ในรถคันนี้นะคะราคาของตัวรถจริงๆเลยอยู่ที่ 873,000 บาทนะคะสิ่งที่ได้ทั้งหมดแบบนี้ยกเว้นสิ่งที่ลูกค้าเพิ่มขึ้นมานะคะ1คือการเคลือบแก้วนะคะเคลือบแก้วอันนี้เป็นการซื้อแพ็กเกจเพิ่มเติมนะคะสามารถคุยกันได้นะคะหลังไมค์2ก็คือในเรื่องของกระจังหน้าอพอลโลตัวนี้นะคะลูกค้าเพิ่มขึ้นมาอีกเหมือนกันค่ะอย่างที่3ก็คือในเรื่องของพรม VIP ค่ะลูกค้าเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะและอย่างที่4ค่ะก็คือกล่องพักแขนกลางรถพร้อม USB นะคะอันนี้ลูกค้าก็เพิ่มขึ้นมาอีกเหมือนกันและ5ค่ะตัวการ wrap สติกเกอร์นะคะ wrap สติกเกอร์อันนี้นะคะอยู่ในแพ็กเกจทั้งหมดนะคะถ้ากรณีที่คุณลูกค้าท่านไหนนะคะถูกใจแบบไหนนะคะ แบบอย่างนี้นะคะ full function แบบนี้เพิ่มเท่าไหร่คะคุณแต้วนะคะ ทักแต้วมาทาง inbox นะคะ หรือว่าโทรหาแต้วก็ได้นะคะ หรือถ้ากรณีที่ถูกใจแค่บางจุดนะคะ จุดนี้เราชอบจุดนี้เราไม่ชอบเอาตัวไหนออกบ้างนะคะ พูดคุยกันทางไลน์นะคะ เดี๋ยวแต้วจะแปะลิงก์ไลน์กันตรงนี้นะคะ หรือโทรหาแต้วก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0845155364 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แต้วต้องขออนุญาตลาและจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะรถคันนี้เนาะจะไปส่งที่พระราม 2นะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะ เรามาดูกันว่าแต้วจะรีวิวคลิปไหนและเป็นรถของใครนะคะ แต้วนะคะอยู่ตรงนี้มิตซูสายไหมนะคะ อยู่เพจมิตซู TJ เดี๋ยวจะลืมมิตซู TJ ไปนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ให้แต้วแต่งรถให้นะคะ และให้แต้วดูแลในเรื่องของการรับรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ